ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยครับผมแล้วก็มาอยู่กันในช่อง One and the World นะครับผมวันนี้ผมก็มีอุปกรณ์ 3 อย่าง มันก็ไม่เชิงอุปกรณ์นะผมมันจะเป็นวันนี้ผมจะมาสอนรับมีดกันนะผมหรือว่าถูมีดให้มันคมนะผมอุปกรณ์มันก็ไม่ใช่อุปกรณ์ผมอันนี้เป็นแค่ตัวรองนะผมว่ามันจะคมหรือเปล่า อันนี้ก็คือหินรับมีดนะผมส่วนอุปกรณ์ของเราก็คือมีดนะผมพระเอกของเราเลยนะผมโอเคมาวิธีแรกครับผมจะหั่นให้ดูก่อนว่ามันคมหรือเปล่าผมมีดอันนี้คือมันเน่านะผมตรงนี้อุ้ยไม่ต้องสนใจมัน <laughs> ขอโทษนะครับผมเมื่อกี้กล้องตกขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับเมื่อกี้กล้องตกนะครับผมโอเคมาแล้วก็หั่นดูนะผมเนี่ยผมกดนะเนี่ย มันก็แบบไม่ค่อยคมเห็นไหมครับมันหั่นแบบ เข้าไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แต่มันก็ลึกอยู่นะผมไม่เป็นไรหรอก ผมก็จะถูให้มันคมนะครับผมมา วิธีการถูผมแล้วก็เอาน้ำมาราดหน่อยเพราะเวลาแบบพอเวลาเราถูไปเรื่อยๆผมมันจะเริ่มแบบมีผงอะไรต่างๆนะผมแล้วก็ถูเอาน้ำมาราดบนหินอันนี้ก่อนผมขออนุญาตใช้เท้าในการจับนะผมโอเคมา แล้วก็วิธีการถูผมให้เราผมจะ วิธีการถูผมให้เราเอานิ้วโป้งดันขึ้นมาอย่างนี้แบบให้มันดันขึ้นมาอย่างนี้ครับขึ้นมาอย่างนี้นะ ขึ้นมาอย่างนี้ครับอย่าทำให้แบนแบนแบนอย่างนี้ผมคือถูยังไงก็ไม่คมให้แบบปลายคมอย่าทำอย่างนี้นะผมถูไม่คมอยู่แล้วผมให้เราทำอย่างนี้ โอเคครับมาเริ่มถูเลยครับ ถูแบบประมาณข้างละนับ1 ถึง 100ก็ได้ครับถูไปเรื่อยๆครับ ถูแรงๆเขาอย่ากลัวมันเจ็บนะถูแรงๆไปเลย แล้วก็น้องหนูครับอย่าไปทดลองทำเองนะครับผม ข้างนั้น1 ถึง 100แต่ผมเอาข้างนับประมาณ1 ถึง 40นะผม ปัดน้ำของเราครับมันเริ่มมีผงน้ำแล้ว โอเคผมข้างละ40นะโอเคต่อไปก็ข้างนี้มั้งครับจับมันระวังเท้านะผมเนี่ย พวกตัวเองนะผม มาครับมาดูความคมมันนะครับ เฮ้ยมันคมขึ้นนะผมมันคมขึ้นเลยนะเนี่ย มาครับผมจะลองหั่นดูก่อนนะผมมาระดับปานกลางนะผม มาครับ โอ้มันก็แบบต้องออกแรงอยู่นะผมแบบมันต้องออกแรงอยู่นะถูให้มันคมไปเลยครับผม ถูด้านนี้มั่ง นี่ครับผม มันจะคมแล้วนะเนี่ยอุ้ยคมเลยครับผมเดี๋ยวผมเอากระดาษมาให้ดูเดี๋ยวผมเช็ดก่อนนะครับ เช็ดอุ้ยระวังเสื้อขาดนะผมเนี่ย ทีครับผมมาผมให้น้องเอากระดาษมาให้มาเอากระดาษมา เห็นครับกระดาษนะครับมาดูครับทดสอบดูครับผมว่ามันคมแค่ไหน นะครับ ผมถูเสร็จแล้วนะ อุ้ยคมอยู่นะครับผมเป็นไง
อุ้ย อุ้ยโคตรคม
เฮ้ยโคตรคมเลยครับผม เนี่ยท่านผู้ชมสามารถไปลองกันเองได้นะครับผม
อุ้ย คม
คือผมสาบานนะครับว่ามีดมันไม่ได้คมอยู่แล้วนะผมเนี่ยอุ้ยคมคมนะผมนี่ดูนะครับผม ผมไม่ได้ออกแรงนะดูอ่ะผมจับแค่2 นิ้วอย่างนี้ก็ได้ครับมาดูนะ เห็นไหมครับแค่ 2 นิ้วนะครับนี่
เรียงคม
เป็นไงครับคือถ้าเกิดท่านผู้ชมว่าผมถูถูกต้องหรือทำให้มันถูกต้องมันก็จะเป็นแบบผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้กันสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย ครับ